สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ได้หยิบพระองค์นี้มาส่องดูนะครับ เนื้อหา แล้วก็มวลสาร <coughs> จะแตกต่างจากพระองค์อื่นนิดนึงนะครับ เนื้อพระองค์นี้ เหมือนจะทำมาจาก ผงดินสอเหลืองนะครับ เพราะว่าเนื้อขององค์พระเนี่ยจะออกสีเหลือง ทั้งองค์เลยนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารไว้ มากมายเลยนะครับที่เป็นมวลสารต่างๆ ที่ท่านสมเด็จโต เอามาสร้างนะครับ ในองค์นี้นี่ค่อนข้างจะ เยอะมากครับแล้วก็มวลสาร หลากหลายจริงๆนะครับ ผมก็อยากให้ท่านที่ศึกษาพระสมเด็จ ได้เรียนรู้มวลสารในพระ สมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้ ถือว่าเป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เวลาเราห้อยแล้วเนี่ย <coughs> ก็จะมีพุทธคุณอยู่ในตัวองค์พระนะครับเพราะท่านสมเด็จโตได้ปลุกเสกไว้นะครับ ลงคาถาต่างๆไว้นะครับมากมาย นะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคน จะมีความกลัวอยู่ในตัวเอง นะครับ ท่านก็เลยสร้างพระสมเด็จไว้ นะครับเพื่อป้องกัน พูดผีปีศาจพยันตรายต่างๆนะครับ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับทำเลยทำไว้มากมาย เพราะว่า อนาคตเนี่ย ลูกหลานคนไทยก็จะได้ห้อยกันนะครับ แล้วก็ได้ลึกๆระลึกถึงสมเด็จโตนะครับ ก็ มวลสารเหล่านี้ที่อยู่ในองค์พระก็ถือว่าเป็นมวลสารที่ ท่านเก็บรวบรวมไว้นะครับแล้วก็เอามาทำ ผสมในองค์พระ ก็ถือเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เม็ดพระธาตุสีขาว นะ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดขาวนี่ก็ ที่คนไทยพุทธหรือศาสนาพุทธเขาบอกว่าสารีริกธาตุ นะครับก็คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ <coughs> นี่ฮะ มวลสารค่อนข้างจะเยอะฮะ และคราบน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยรักษาเนื้อผ้าได้ดีมากครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขยาย ให้ดูมวลสารแล้วก็เนื้อขององค์พระนะครับ เป็นความรู้ไม่มากก็น้อย ผมเห็น ท่านที่ศึกษาบางคนที่อยู่ในวงการพระ สมเด็จ ออกมาพูด เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆัง เขาพูดแต่เรื่องพุทธาพาณิชย์อย่างเดียวนะครับ บอกว่าพระแท้ ต้องขายได้ เขาไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับ การผสมมวลสาร หรือ การเกิด ธรรมชาติในองค์พระ กายภาพในองค์พระ เนื้อ เกิดการงอก แบบไหนลักษณะไหนเขาไม่เคยให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทอย่างนี้ได้เลย พูดแต่เรื่อง พระแท้ต้องขายได้ แท้สากล ผมก็อยากให้เขาเนี่ยนะฮะ ได้ศึกษาแล้วก็เผยแพร่เผยแผ่ศาสนาพุทธ แล้วก็พระสมเด็จ ให้มากกว่านี้ครับ ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ เพราะพระท่านสร้างไว้เยอะมากมาย นะครับ ถ้าเราอยากจะยุติ ท่านเอาพระ ของอีกกลุ่มชมรมหนึ่งแล้วอีกชมรมหนึ่ง แล้วก็มา อ่า เขาเรียกว่าทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่เขาตรวจสอบค้นหาวัตถุโบราณ แล้วก็ มาออก ถ่ายทอดสดบันทึกลงรายการต่างๆให้คนเขารู้เลยว่า พระองค์ไหน ที่ท่านสมเด็จโตสร้าง องค์ไหนไม่ได้สร้าง มันจะได้สว่างกันสักทีวงการพระ ไม่งั้นก็บอก ชมรมนั้นก็แท้ชมรมนี้ก็ แท้ชมรมนั้นปลอมชมรมนี้นี่ปลอม ว่ากันไปว่ากันมาไม่มีสิ้นสุด ผมอยากให้ ท่านที่ศึกษาพระสมเด็จแล้วก็ชมรมต่างๆลองหาข้อยุติกันดู นำพระ หลายๆชมรมแล้วก็มาตรวจทางวิทยาศาสตร์ กันดูนะครับ พิสูจน์กันไปเลยนะครับ ถ้าแท้ทั้งหมด ก็แสดงว่ามันทุกยุคทุกสมัย หรือว่าท่านสร้างไว้เยอะนะครับ มันจะได้ยุติกัน แล้วก็ต่างคนต่างเล่นต่างชมรมต่างเล่นกันไปนะครับ ไม่งั้นก็ถกเถียงกันอยู่เงี้ยไม่มีวันสิ้นสุดครับ และพระสมเด็จที่ท่านสมเด็จโตสร้างก็จะเริ่มสูญสลาย หมดความเชื่อถือความศรัทธา อันนี้ผมหวังดีกับทุกท่านนะครับ ที่ศึกษาแล้วก็เล่นพระสมเด็จกันอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูมวลสารเนื้อพระดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วครับ อันนี้ผมมาขยายเนื้อให้ดูมวลสารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อด้านในนะครับ ผิวด้านนอกนี่ <coughs> มองไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับ ให้ท่านดูเนื้อหามวลสารในองค์พระนะครับ พิจารณานะครับ ผมจะเน้นให้ดูนานๆนะครับ จะไม่ค่อยบรรยายอะไรนะครับ ผมอยากจะพูดต่ออีกนิดนึงนะครับ ทำไมวัตถุโบราณต่างๆ อายุ ห้าหกร้อยปีพันปี ทำไมเขาถึงตรวจสอบกันได้ วัตถุโบราณต่างๆ สามารถหาค่าอายุของสิ่งของได้ ถ้วยโถโอชามโบราณทำไมถึงรู้อายุ พระสมเด็จร้อยกว่าปี ทำไมเราตรวจอายุของพระแค่ร้อยกว่าปีไม่ได้ ผมไม่เชื่อหรอกครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยากยุติ คุณลองนำที่เขาเขาเรียกว่าไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกชมรมเลยฮะ ลองมาวัดกันดูนะครับ แล้วใช้เครื่องตรวจสอบวิทยาศาสตร์นะครับ พอตรวจสอบยุติ คุณต้องยอมรับกติกาความจริงว่าพระชมรมนี้ทัน ชมรมนี้ไม่ทัน ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้มาพิสูจน์อะไรเลย แต่คุณบอกว่าพระคุณแท้ แต่พระอีกชมรมนั้นปลอมนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ กับกลุ่มที่รู้รักพระแท้กันนะครับ อันนี้ผมให้ดูเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อด้านในนะครับ พระปลอมมันทำไม่ได้นะครับ ลักษณะนี้การงอก การผุดของมวลสาร การแพร่กระจายของแร่ธาตุต่างๆในองค์พระ ที่มันเกิดขึ้น ในเนื้อขององค์พระต้องผ่านกาลเวลานาน นะครับ แร่ธาตุพวกนี้ก็จะเกิดขึ้น เหมือนกับแร่ สายแร่ต่างๆที่อยู่ในดินนั่นแหละครับ นะฮะ มันต้องสะสมเป็นเวลานานถึงจะเกิดสายแร่ขึ้นมาได้ ฝังอยู่ในดินเป็นร้อยๆปีพันปีถึงจะเกิดสายแร่ ก็เหมือนพระสมเด็จวัดระฆังฮะ ผ่านเวลานานร้อยกว่าปี ส่วนผสมที่อยู่ข้างใน สายแร่ที่อยู่ข้างในที่ท่านผสมไว้มวลสารต่างๆมันก็จะเกิดเป็นธรรมชาติในเนื้อพระ เห็นไหมครับเนี่ย บางส่วนก็มีเยอะบางที่ก็มีน้อยเห็นไหมครับเนี่ย มันเกิดขึ้นธรรมชาตินะ เห็นไหมครับ มันจะมีการงอกตลอดเวลาในเนื้อพระสมเด็จ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติฮะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทั่วทั้งองค์เลยนะครับ เนื้อองค์นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะทำมาจากผงดินสอเหลืองนะครับ เป็นผงที่ท่านสมเด็จโต นำมาทำเป็น ช็อค แล้วก็เวลาเขียน อักษรต่างๆหรือว่าการเรียนการสอน สมัยโบราณนะครับ ผงช็อคพวกนี้ท่านก็น่าจะ เก็บไว้แล้วก็มาทำเป็นพระนะครับ แต่ก็มีน้อยองค์มากนะครับผงดินสอเหลืองนี่นะครับ ผมสังเกตหลายองค์แล้วนะครับแต่ของผมจะเห็นมีอยู่แค่องค์หรือสององค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นะฮะ นี่คือหลักธรรมชาติเห็นไหมครับรอยปี่แยกการยุบ เนี่ย พระต้องผ่านเวลานาน และมวลสารต่างๆเห็นไหมครับมากมายนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทั่วทั้งองค์นะครับ ก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะครับ ให้องค์พระ บ่งบอกอายุแล้วก็ นะครับนี่มวลสารนะครับ นี่คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะฮะ มันเกิดขึ้นในองค์พระต้องใช้เวลานานครับ ถึงจะมีการงอก และการแพร่กระจายออกมาในเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวผมไปดูด้านข้างแล้วก็ดูเนื้อนะครับ <coughs> ดูดูดูเนื้อด้านในก่อนนะครับ ด้านในลึกๆนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมครับมันจะออกสีเหลืองเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวขยับขยับให้ดูนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ด้านในจะไม่ขาวนะครับจะเหลืองเลยฮะ ที่ผม บอกว่ามันเป็นผงดินสอเหลืองเนี่ยฮะ องค์นี้แปลกนะครับ นี่ เนี่ยตรงซอกลึกนะครับเนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆอีกนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ย ฮะ ข้างในจะออกสีเหลืองเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวขยับให้เห็นชัดๆอ่าเห็นไหมครับเนี่ย มีน้อยองค์นะครับ แต่พระที่อยู่ได้เพราะว่าน้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่าแล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ย มันก็จะเหมือนหินแกรนิตนะฮะ เวลามีมวลสารเยอะๆก็จะอัดตัวกันแน่น เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เหลืองฮะเนื้อเหลืองเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มวลสารต่างๆสวยงามมากครับ มันเกิดจากการแพร่กระจายนะครับ ในองค์พระนะฮะมวลสารเหล่านี้นะครับ ผมนี่ชอบพูดว่าคือสายแร่ เพราะมันจะมีการแพร่กระจาย นะครับอืม เห็นไหมครับ เหลืองเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อในฮะจะออกสีเหลืองเลย นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้าง เห็นไหมครับ ดูมวลสารต่างๆครับมากมายนะครับ ให้ท่านสังเกตกันเอาเองนะครับ หลักพิจารณาพระครับ เราต้องดูมวลสารพวกนี้ให้เป็นด้วยนะครับ นี่หลักธรรมชาติครับ นี่นะฮะ อ่า นี่ครับ อันนี้ด้านล่าง อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ สีเหลืองเลยเห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้น่าจะทำมาจากผงดินสอเหลืองนะครับ ผมกล้าพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม องค์นี้น่าจะไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นผงดินสอเหลือง นะครับ อืม เห็นไหมครับเนี่ย ตามซอกลึกเห็นไหมครับ ที่รอยปริข้างในจะออกสีเหลืองเลยฮะเนี่ย ก็พบเจอน้อยนะครับ เพราะรู้สึกว่า ผงดินสอเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะหายากครับ การรวบรวมมาทำพระแต่ละครั้งนะครับ เนี่ยรอยปีแยกนี้บอกธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ พระใหม่ ห้าสิบ ปีผมกล้าพูดได้ฮะ ไม่มีการปริแยกลักษณะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มวลสารหรือก้อนผงทุกคุณพวกนี้ จะไม่เป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้มันบ่งบอกอายุของพระนะครับ อืม เนี่ย เราศึกษาธรรมชาติการเกิดในเนื้อพระฮะ มันง่ายครับ เนี่ยเขาเรียกธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นกับพระที่ผ่านเวลานานนะครับ เนี่ย อ่ะแล้วเดี๋ยวผมหยิบพระใหม่ให้ดูนะครับ พระปลอม นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือพระปลอมที่เขาพยายามทำเลียนแบบ แต่ธรรมชาติมันไม่ได้ครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูครับ เปรียบเทียบให้ดูครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ธรรมชาติพระแท้กับพระปลอมเห็นไหมครับ พระองค์นี้ปลอมมานานแล้วนะครับเขาพยายามผสมมวลสารต่างๆไว้ แต่รอยปีแยกมันผ่านกาลเวลามาไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ รอยปีแยกมันผ่านกาลเวลามาไม่ได้ฮะ นี่คือมันบ่งบอกอายุของพระเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยกาลเวลาฮะผ่านผ่านมาไม่ได้แต่พระองค์นี้พยายามทำ ผสมมวลสารต่างๆไว้เหมือนกัน แต่หลักธรรมชาติ ในเนื้อพระความเก่ามันไม่ได้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เปรียบเทียบง่ายๆครับเนี่ยให้ดูอีกข้างนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย การปริแยกของพระปลอมเห็นไหมครับ มันไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ กาลเวลามันยังผ่านมาไม่ได้ครับ เนี่ย มันต้องใช้เวลานานอีกร้อยกว่าปีครับ จนเราตายไปนะครับพระองค์นี้ถึงจะเหมือนพระแท้องค์นี้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเราไม่สอนเด็กรุ่นหลังคนรุ่นหลังให้ศึกษาเพื่อสืบทอดศาสนาเราเนี่ย อีกหน่อยเขาจะทำเขาก็เอาพระปลอมเนี้ยเป็นกลายเป็นพระแท้ไป นะครับ เพราะรอยปีแยกมันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนพระแท้องค์นี้นะครับเนี่ย แต่ให้จดจำมวลสารครับหลักๆในเนื้อพระแท้ครับ มันไม่ยากนะครับ โอเคครับ เป็นความรู้ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้คนอื่นที่กำลังศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังได้เรียนรู้กัน นะครับเป็นประโยชน์ กับคนรุ่นหลังต่อๆกันไปนะครับ อ่า เราไม่ใช่ซื้อขายพระเหมือนกับบางกลุ่มนะครับ เอาพระปลอมมาขายเป็นพระแท้ก็มีนะครับ อยากให้ท่านเรียนรู้ให้เป็น จะได้ไม่หลง ไปเช่าพระปลอมมาเป็นพระแท้กันนะครับ สวัสดีครับ